สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ของชอบของตั๊กแตนนะคะ หญ้าเนเปียอ่อนๆเลยค่ะ หญ้าแบบนี้ตั๊กแตนชอบมากนะคะ อาหารของตั๊กแตนตอนนี้ที่ฟาร์มให้นะคะ จะมีหญ้าเนเปียค่ะ ก็จะเป็นหญ้าอ่อน เพราะว่าช่วงนี้หญ้าจะหายากกว่าช่วงหน้าฝนนะคะ แต่ถ้าเป็นใบอ่อนๆแบบนี้ตั๊กแตนจะชอบมากค่ะ เวลาเห็นหญ้ามาเขาก็จะวิ่งใส่หญ้าเลยนะคะ จะมีใบหญ้าเนเปียค่ะ ใบขนุนนะคะ ใบอ้อย ใบกล้วยที่เขาทานนะคะ แล้วก็มีใบมะพร้าวค่ะ ตอนนี้อากาศไม่หนาวแล้ว ตั๊กแตนก็จะทานอาหารได้เยอะ ตัวก็จะโตเร็วค่ะ นี่ค่ะ หลังจากหมดหนาวนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มคอกที่ลงไข่ เพื่อที่จะได้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะคะ เพราะว่าเรามีลูกค้าประจำค่ะ ลูกค้าที่ซื้อไปทอดขายก็มีนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปให้สัตว์สวยงาม ก็จะขายได้ตั้งแต่ตัวเท่าแมลงวัน ตัวเท่าผึ้ง ตัวที่ใส่เสื้อกั๊ก แล้วก็ตัวที่มีไข่นะคะ ไข่ก็ได้ขายอยู่ประจำนะคะ ตอนนี้ คือเราทำแบบยั่งยืนค่ะ ทำยาวนาน ไม่ได้ทำตามกระแส ไม่ได้ทำเฉพาะช่วงที่เขาแบบฮิตเลี้ยงค่ะ ต้นทุนมันไม่สูงนะคะ หญ้าก็ปลูกเอง ต้นกล้วยก็ตัดตามรั้วตามสวนค่ะ หัวอาหารไม่ต้องซื้อนะคะ ก็ขายเป็นรายได้เสริมนิดๆหน่อยๆค่ะ หรือไม่ก็ไว้ทานเองนะคะ ทอดได้ ทำน้ำพริกได้นะคะ ตั๊กแตน ไม่อันตรายนะคะ คือหญ้าพวกนี้นะคะ ถ้ามีสารเคมีเนี่ย ตั๊กแตนกินไปตายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตั๊กแตนพวกนี้ก็จะเป็นตั๊กแตนที่ปลอดภัยไร้สารค่ะ ขอบคุณค่ะ